วาเลนไทน์นี้มีคนดูมีแฟนยังอะ คนดูมีแฟนอ้ายัง คนดูมีแฟนยังเอ่ย อ่ะอ่ะมาแล้วทุกคนเมื่อกี้ stream มันขัดข้องนะ ไอ้นั่น เมื่อกี้เผลอกดออก YouTube อ่ะ ขอบคุณกดไลค์หนึ่งคนด้วยนะครับ เมื่อกี้เผลอกดออก YouTube อะ stream ค้างเลย เออ นี่ถามนะว่าคนดูอะมีแฟนยัง ผมมันยังไม่มีเลย โสดข้ามปีเวอร์ ผมว่าต้องเดินเครื่องได้แล้วมั้ง บอกใครวะ ขอบคุณคนดูสองคนด้วยนะครับโอ้ยยัง เออ ผมชี้แจงเรื่องนั้นไปแล้วนะ ไอเรื่องการพัฒนาช่อง YouTube ของผมว่าการไลฟ์สดอะผมจะไลฟ์สดหลังจากที่ลงคลิปเสร็จ ก็คือไลฟ์สดไอคุยกับคนดูนี่แหละ เนาะ เคยลองไลฟ์ไปแล้วประมาณสองครั้งนะเมื่อวานกับ วันเสาร์กับวันอาทิตย์มั้ง ไม่หิวน้ำอ่ะ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อย ถ้าใครที่เห็นไลฟ์สดผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อ่า เพื่อ อ่าโอ๊ย พูดผิดพูดถูกเลยเนี่ย ตื่นกันยังเนี่ยคนดู หรือว่าคนดูยังไม่ตื่น ผมว่าป่านนี้ถ้าจะไม่มีคนดูก็คือ ก็เวอร์แล้วนะ อันนี้มาไลฟ์สดขำๆเฉยๆนะ เพราะว่าเมื่อวานนะผมได้ชี้แจงเรื่องการพัฒนาช่อง YouTube ของผมไปแล้ว พัฒนาไปทางไอ ก็คือหนึ่งอะผมจะ การไลฟ์สดอะไลฟ์สดคุยกับคนดูอะคือจะ ไลฟ์สดหลังจากที่ลงคลิปเสร็จ ก็คือลงคลิปเสร็จก่อนแล้วค่อยมาไลฟ์ แล้วก็เรื่องไอการลงคลิป YouTube ของผมอะ ผมจะลงคลิปตามเทศกาลด้วยก็คือเป็นคลิปอวยพรเท่านั้น อย่างอวยพรวาเลนไทน์อวยพรปีใหม่อวยพรตรุษจีน หรือแบบ อวยพรคริสต์มาสอะไรประมาณเนี้ย ก็คือเมื่อวานผมลงอวยพรวาเลนไทน์ไปแล้วนะคลิปนึง แล้วก็วันนี้ก็หลังจากลงคลิป เข้มมุกไปเสร็จก็ไปลงคลิปอวยพรวาเลนไทน์ แล้วก็มาไลฟ์สดเลย แล้วก็เมื่อกี้ผมเผลอนั่นเผลอกดออก YouTube ไลฟ์สดค้างเลย กว่าจะกลับเข้ามาได้ แล้วก็ผมจะเริ่มทำคลิปแนวนั้นด้วยนะ แนว วีล็อก หรือว่าแนวกิจวัตรประจำวันนะ คิดว่าถ้าทำหลายๆคอนเทนต์ก็น่าจะพัฒนาไปได้ไกลอยู่ช่อง YouTube อะ ขอบคุณคนดู สี่สิบสอง คนด้วยครับ แล้วก็คนกดไลค์หนึ่งคน ขอบคุณมากๆครับ ก็คือ อ่ะเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องพัฒนาช่อง YouTube ใหม่นะ คือผมเขียนลงไปในสมุดด้วย เดี๋ยวเอาสมุดให้ดูแป๊บนึง เอ้ยเดี๋ยวเอาสมุดมาอ่านดีกว่า ถ้าดูคนดูก็น่าจะดูไม่เห็น เพราะว่ากล้องผมมันเบลอๆปลั๊กไฟเลยนี่แหละ โอ้ยโทรศัพท์ โอ้ย วีนแล้วนะ เออ พอได้หน่อย แป๊บนึงนะปิดเสียง ปิดพัดลมแป๊บ เสียงพัดลมแทรกอ่ะ อันนี้ผมอยู่ในเต็นท์นะ เดี๋ยว เอ้ย ขอบคุณคนดู ห้าสิบสาม คนด้วยครับ ทำคลิปดูไม่เหมือนเป็นตัวของตัวเองเลยวะ หรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แสดงแชทสดแป๊บ เผื่อมีคนมาคอมเมนต์ อ๋อ ก็เรื่องการพัฒนาช่อง YouTube ของผมอะ ผมลงไปใน เอ่อ โพสต์ชุมชนไปแล้วนะ แล้วก็เขียนในสมุดด้วย เนี่ย ไอ ไอนี่คือที่เขียนในสมุด แต่ว่ามันดูเหมือนกับหัวกับหางไงไม่รู้ คิดว่าถ้าอ่านก็น่าจะอ่านไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมจะพูดเลยแล้วกัน ก็คือการพัฒนาช่อง YouTube ของผมอะ การไอไลฟ์สดอะ จะมีการไลฟ์สดคุยกับคนดู ก็คือเวลาที่อยากไลฟ์หรืออาทิตย์ละครั้ง ไอ อันนี้คือที่เขียนลงไปในสมุดนะ ว่าบางทีอาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งหรืออยากไลฟ์สด แต่ว่าไอที่โพสต์ลงไปหน้าชุมชนคือจะลงคลิปหลังจากไอคือจะไลฟ์สดหลังจากที่ลงคลิปเสร็จนะ หรือบางทีก็อาจจะแบบว่า หรือถ้าตีความหมายก็คือ อาจจะแบบว่าถ้าแบบไม่อยากไลฟ์สด เอาตอนช่วงที่ลงคลิปเสร็จ ก็ถ้าอยากไลฟ์เวลาไหนก็คือไลฟ์สด หรือบางทีก็อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งก็ได้ แต่ว่าในโพสต์ชุมชนผมไม่ได้เขียนไปไง ผมเขียนแค่ว่าจะไลฟ์สดหลังจากที่ลงคลิปเสร็จ แล้วก็ส่วนเป็นวิดีโอการลงคลิปเนี่ยก็คือจะลงคลิปตามเทศกาล เป็นแบบคลิปอวยพร แล้วก็อาจจะมีการพัฒนาโพสต์ชุมชน YouTube ก็คือจะโพสต์อาทิตย์ละครั้ง อันนี้ผมพูดเลยนะว่าจะโพสต์อาทิตย์ละครั้ง เพราะว่าถ้าโพสต์บ่อยเกินหรือว่าโพสต์ทุกวันนะเดี๋ยวมันเบื่อ บางทีโพสต์เดิมๆโพสต์ซ้ำๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีการลงคลิปแนว Vlog ด้วย ซึ่งเหมือนเป็นแนวกิจวัตรประจำวันนะ ถ้าทำหลายๆคอนเทนต์มันก็ดีนะ ทำคอนเทนต์เดียวมันก็เบื่อ อันนี้มาคุยวาเลนไทน์จริงปะเนี่ย เออ เม้าท์มอยกันสนุกสนานเนาะ อันนี้คือผมเขียนลงไปหน้าโพสต์ชุมชน YouTube แล้วนะว่าการพัฒนาช่อง YouTube ผมเป็นยังไง แต่ว่าในที่เขียนลงสมุดอะมันไม่ได้ตรงกับ ไอในโพสต์ชุมชนที่เขียนไง แต่ก็มันก็สื่อความหมายได้นั่นแหละ ก็คือลงคลิปอวยพรอะ ตามเทศตามตามเทศกาลอะ คือจะเป็นคลิปอวยพรเท่านั้น ส่วนวันที่เหลือก็ ลงคลิปปกติ ก็คือวันเนี้ย ผมไอ ก่อนที่ผมจะลงคลิปอวยพรวาเลนไทน์ไปอ่ะผมลงคลิปพี่เข้มหัสวีกับพี่มุกดาไปก่อน แล้วค่อยมาลงคลิปอวยพรทีหลังเพราะว่าเมื่อวานผมก็เพิ่งลงคลิปอวยพรวาเลนไทน์ไปไง วันนี้ก็ขออีกหนึ่งคลิป เนาะ ถ้าเป็นลงคลิปตามเทศกาลก็ ลงแบบเป็นคลิปอวยพรเท่านั้นนะ ส่วนที่เหลือก็ลงปกแบบปกติ ก็คือลงยูพิงเข้มมุกยูพิงปกติอะ เอ่อตอนนี้คนดูเหลืออยู่ที่ประมาณสามสิบหกคน คนกดไลค์ยังคงหนึ่งคนอยู่เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้อาบน้ำแล้วเนี่ยนะ ผมจะบอกว่าเมื่อวานผมไม่ได้อาบน้ำนะ เอ้ยอาบอาบอาบเมื่อวานอาบแต่ว่าเมื่อวานซืนไม่ได้อาบ เป็นคนที่แบบ ขี้เกียจอาบน้ำอ่ะ บางทีก็แบบนอนๆอยู่ไม่อยากรู้ มามากันสนุกสนานวาเลนไทน์ วันนี้วันที่สิบสี่กุมภาไปเจอพี่เข้มหัสวีกับพี่มุกดาได้นะซึ่งผมไม่รู้ว่าไปเจอกันที่ไหน แต่เห็นว่าเนี่ยอยู่พิษณุโลกนะเห็นว่านะ ไปเจอไปจอพี่เขาได้นะ ไม่รู้ว่าเวลาไหนนะ แต่ว่าวันนี้แหละวันที่สิบสี่กุมภา สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ จะทำอะไรแล้ววะทีนี้นั่งนอนไป แล้วก็เออ เออขอพูดย้ำอีกทีแล้วกันคือ วันวาเลนไทน์วันนี้วันที่สิบสี่อ่ะคือไปเจอพี่เข้มหัสวีกับพี่มุกดาได้ เห็น ไอคนดูเขาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของผมบอกว่าไอวันที่สิบสี่กุมภาก็คือวันนี้แหละวันไอ วันวันนี้แหละที่ที่แบบ พี่เข้มไอที่จะไปเจอพี่เข้มหัสวีกับพี่มุกดานารินแล้วล่ะก็คือแบบให้ทุกคนไปเจอกันได้ไง ผมคงไม่ได้ไปหรอก น่าจะได้แบบเห็นทาง ไอ จี เนาะ ก็เห็นว่าไปที่พิษณุโลกนะเห็นคนดูเขาคอมเมนต์มา สิบหก สิบเก้า อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็เพิ่มเดี๋ยวก็ลด เออไม่เป็นไรหรอกผมว่ามันสนุกสนาน วันนี้ผมอาจไลฟ์คุยกับคนดูได้ไม่นาน แรกๆมันก็อย่างนี้แหละ เออ แล้วคนดูคิดว่ายังไงที่พี่ที่แบบผมพูดไปว่าจะลองทำคลิปแนว วีล็อก หรือว่าเป็นคลิปแนวกิจวัตรประจำวันนะ คนดูคิดว่ายังไง คิดว่าแบบ เออ ถ้าทำหลายๆคอนเทนต์มันดี คิดว่ามันดีไหม หรือว่ามันแบบมัน work หรือเปล่า ผมก็ยังไม่ได้ลองทำนะ แต่ก็มันต้องลองอ่ะ คือถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ไง แต่ก็อยากได้คำแนะนำจากคนดูด้วยเนาะ คือเอาจริงผมก็ไปเห็นแบบช่องอื่นๆที่เขาทำแนวแบบ vlog อะไรพวกเนี้ยมันก็ดู work ดีนะ แต่ยังยังไม่ได้มาลองกับตัวเองอะ ก็เลยยังจะไม่รู้ ว่า work หรือเปล่า ดูน้ำมาตอนไปกินน้ำก่อน ถ้าใครตื่นแล้วมากินข้าวกันยังมั้งเนี่ยคนดู กินอย่างนั้น อันนี้ถามคนดูเฉยๆนะเนี่ย ไม่ได้ถามตัวเองเพราะตัวเองกินเยอะอยู่แล้ว เอาตรงนะทุกคนนะผมเป็นคนที่กินข้าวเยอะมาก ก็คือกินแทบทั้งวันอ่ะ กูบ้านๆเลยกินแทบทั้งวัน หิวตอนไหนก็กินตอนนั้น ถ้าไม่หิวก็คือไม่กิน อันนี้ที่เดินเนี่ยไม่ไม่ใช่อะไรนะ จะเดินมาหาน้ำกิน ควักขนมมากินอย่างนั้น บอกแล้วว่ากินทั้งวัน ไม่ขนมก็ข้าวอ่ะ ทั้งวัน แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา หาน้ำกินแป๊บ อยู่ใกล้ๆนี่ และแรกๆอาจจะมาดูไม่มีคนดูหรอก เดี๋ยวพอไปนานๆเดี๋ยวก็อาจจะมีมาเองนั่นแหละ วันนี้ถามคนดูอีกทีนะว่าคนดูกิน แต่ถ้าถามตัวผมเองไม่ต้องถามหรอก บอกไปแล้วว่ากินทั้งวัน วันนี้ดูท่าแดดน่าจะออก เอ้ยแดดเด็ดเด็ดแดดน่าจะร้อนจัดอะ ก็อันนี้อยู่ที่แคมป์ทำงานนะครับ นี่อยู่ที่ทำงานเนาะ เอ้ย แคมป์ทำงานปะ แคมป์ทำงาน ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ไลฟ์สดมาประมาณสิบสองนาทีแล้ว หิวอะ หาอะไรกินอีกสักรอบนึงแล้วกัน เดินไปก็เดินมาอยู่นี่แหละ ที่เดินไปเดินมาไม่ใช่อะไรนะมาหาอะไรกินเฉยๆ ไปหลังคาดีเปล่าวะ ขอบคุณคนดูสิบคนด้วยนะครับ กินปลาทอดเล่นแล้วกัน ช่วยไม่ได้ก็คนมันหิวเนาะ เมาส์มอยสนุกสนานมาวาเลนไทน์แต่ดูทรงน่าจะไม่มีคนมาเมาด้วย คนดูคิดว่ามันดีไหมถ้าเกิดว่าแบบทำคลิปแนว vlog ด้วยอ่ะ มันจะได้แบบว่าดูเหมือนมีหลายคอนเทนต์นะ เมื่อวานผมผมไป เมื่อวานผมไปปรึกษาสตรีมเมอร์มา ก็คือแบบ ไม่ใช่เมื่อวานนะเมื่อคืนหรอก เมื่อคืนผมดูสตรีมเมอร์เขาดูเขา stream เกม แล้วผมก็ไปปรึกษาเรื่องอันนี้แหละ เรื่องพัฒนาช่อง YouTube แหละ แล้วก็เป็นเรื่องคลิปแนว vlog แนวการไลฟ์สดอะไรด้วยนะ เขาก็บอกว่าลองทำดู เผื่อทำได้ ถ้าทำแบบแค่คอนเทนต์เดิมๆเผื่อคนดูมันเบื่อ คนดูเบื่อ ไม่ใช่ว่าคนดูเบื่อ เราอะก็เบื่อด้วยแหละ โอ้ย อันนี้คือเดินไปเดินมาไม่ใช่แหละนะ เดินมาหาของกิน กินเยอะมาก แล้วทุกคนดูสภาพเต็นท์ผมนะ ให้เดาเอาว่าผมนอนดิ้นขนาดไหน อ่ะ เห็นสภาพเต็นท์หรือยัง ให้เดาเอาผมนอนดิ้นขนาดไหน ที่นอนนี่คือลงล่างเลยอะ แต่ไปมาๆนี่จะถีบตู้เย็นตกอยู่แล้ว ผมนอนไม่กางเต็นท์มาประมาณสองสามวันแล้วนะ เพิ่งมากางมาตอนวันนี้แหละ เอ้ย เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งกางเมื่อวาน ก็เป็นเอียงอ่ะ รับบ่ได้ รับบ่ได้เบิดคำสิเว้ากับเต็นท์ เมื่อกี้พูดภาษาอีสานไม่ใช่อะไรนะ ตัวเองเป็นคนอีสาน เออ ก็เลยอยากจะพูดนิดนึง ยังไงก็ Happy Valentine นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ ได้คำอวยพรนะ ก็คือไปดูในช่อง YouTube ผมได้เลย เพราะว่า ผมลงคลิปอวยพรไปแล้ว เมื่อวานลงไปแล้ว วันนี้ก็ลงไปแล้ว แต่ว่าวันนี้ลงคลิปอวยพรหลังจากที่ลงคลิปเข้มมุกเสร็จนะ คือตอนแรกผมลงคลิปพี่เข้มหัสวีกับพี่มุกดานรินทร์รัตน์เสร็จประมาณ อัพโหลดคลิปเสร็จประมาณ หกถึงเจ็ดโมงอ่ะ กะว่าจะมาไลฟ์สดก่อน แต่ว่า ขี้เกียจ ขี้เกียจอะไรหรอกตอนนั้นแบบ ตอนนั้นยังไม่ได้นึกไง เมื่อ เมื่อตอนประมาณหกโมงเจ็ดโมงยังไม่ได้นึกว่าจะไลฟ์สดไง ยังแบบขี้เกียจยังเล่นโทรศัพท์ยังฟังเพลงอยู่ ยังนั่งหลับนอนหลับอยู่ ก็เลยแบบว่าได้มาไลฟ์สดตอนแปดโมงนี่แหละ คืนถ้าไปไลฟ์เช้าๆนี่อาจจะไม่มีคนดูนะ เพราะบางทีคนดูอาจจะยังไม่ตื่น คนดูบางคนอาจตื่นสาย ผมก็หนึ่งในนั้นแหละ ผมก็ตื่นสายเหมือนกัน เป็นบางวันนะ เป็นบางวันที่ตื่นสาย บางวันก็จริงๆมันก็ตื่นปกติแหละ แต่ส่วนมากจะแต่ส่วนมากจะลุกออกจากเต็นท์ช้ากว่าเพื่อน ส่วนมากอะผมจะลุกออกจากเต็นท์ช้ากว่าเพื่อนเลย คือเอาตรงๆอะประมาณตีห้าแม่ผมตื่นแล้ว ผมก็รู้สึกตัวแล้วเหมือนกันนะ แต่ผมไม่ลุก รู้สึกตัวมันทำอะไรวะมาเล่นโทรศัพท์ ติดโทรศัพท์อะช่วงเนี้ย ติดเกมด้วยแหละ ไม่ใช่ไร แต่ก็ไม่ค่อยได้ติดมากนะ เพราะว่าช่วงนี้ติดไอ้ ละครมากกว่า ไม่ค่อยได้ดูหรอกละครช่วงนี้ เวลามาไลฟ์สดอะไม่ค่อยได้ดูหรอก ดูบ้างไม่ดูบ้างแหละ นานๆดูทีนึง เพราะว่าช่องนี้ผมดูสตรีมเมอร์หลายหลายช่อง คือประมาณว่าดูช่อง YouTube หลายช่องอะ เวลาเขาแบบ stream เกมอะ เออผมดูหลายๆช่อง ยันช่องพี่แป้งซีบิงผมก็เคยดู แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ไปดูแล้วแหละ เพราะว่า YouTube ไม่ค่อยแจ้งเตือนนะ ไม่รู้เป็นอะไร จริงๆมันก็แจ้งเตือนปกตินะ แต่บางทีมันก็ไม่ได้แจ้งเตือนไง YouTube บั๊กหรือยังไงไม่รู้ ผมก็ยาวเหลือเกิน ไลฟ์สดคุยกับคนดูวันวาเลนไทน์อาจจะไม่ได้ไลฟ์นานนะ ก็ตอนนี้ไลฟ์มาประมาณสิบ เจ็ดนาทีกว่าแล้วนะ สิบเจ็ดนาทีกว่า นั่นแหละ ผมไม่ได้ไลฟ์นานเป็นชั่วโมงขนาดนั้น ไม่รู้ว่าจะไลฟ์ไหวเปล่า ถ้าวันเนี้ยผมจะไลฟ์ YouTube ทั้งวันน่ะ คือ มีหวังแบตโทรศัพท์ผม ผมบ่นก่อนแน่ แบตโทรศัพท์ผมหมดก่อนแน่ ถ้าผมแบบไม่ชาร์จอะนะ แต่ถ้าผมชาร์จก็โอเค เพราะว่าโทรศัพท์ผมบางทีก็ชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง กระตุกนิดๆหน่อยๆก็ไม่เข้าแล้วบางที บางทีชาร์จชาร์จอยู่ก็ไม่เข้า เมามอยสนุกสนานวันวาเลนไทน์ happy วันวาเลนไทน์นะครับ สำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็ขอให้แบบ รักแฟนรักมากๆ ก็แบบ คอยดูแลแฟนเอาใจใส่แฟนในวันวาเลนไทน์นะครับ Happy วันวาเลนไทน์นะอวยพรแบบใด อวยพรแบบใดอวยพรแบบ แบบเหมือนไม่แบบแบบเหมือนไม่อวยพรอะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของน้องลิซอนนะครับยังไงก็บ๊ายบายนะ ไปแล้วไปละ ไม่ใช่อะไรนะ จะไปหาเล่น YouTube ต่อ